โอเคครับ ก็ มาลองเล่น ROO ดูนะครับ ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ มาเล่นทีหลังคนอื่นเขาประมาณเกือบ10 วันได้นะครับ ก็วันนี้จะมาลองสุ่มดูเห็นเขาบอกว่า สัตว์เลี้ยงเป็นของที่เราต้องมีนะครับ เครียดพูดแล้วเยอะแล้วเครียดสุ่มๆเลยแล้วกัน นะไป ไป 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 ไปไปไปทำไมไม่ให้เราสุ่มแล้ว มีบั๊ก ไม่ให้สุ่มบ่อยไม่ให้สุ่มรัวไป ไป ไปดิ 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 ไป ไม่ออกเลยเว้ย ไม่ออกเลยเว้ยขอซามูไรเว้ย ซามูไรเว้ย โอ้โหบั๊กอีกแล้ว ซามูไรมาดิซามูไรมาดิซามูไรมาดิ ซามูไรมาดิมาดิ มาดิ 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 ไม่มาอีกแล้ว อ่ะเฮียบักอีกแล้ว บักอะไรเยอะ ซามูไรมาดิโอ้มาแต่เศษมาแต่ส่วน เต็มเต็มไม่มีมาเลยอะไรเนี่ยบักอีกแล้วเนี่ย กูได้บ้างยังเนี่ย ได้มากี่ตัวแล้วเนี่ย อ่ะได้มา2ตัวแล้ววะ แจ๋ว ได้มาแล้ว2ตัว ตอนได้แม่งไม่ขึ้นนะ ได้มาแล้ว2ตัววะ อ่ะสุ่มต่อไหม ไป เขาบอกมันจะออกฝั่งขวาเยอะกว่า เยอะกว่าจริงๆนะเมื่อกี้สุ่มออกมาแล้ว2ตัวการันตีนะแม่งก็ เขาเรียกอะไรนะออกขวา2ตัวเลยนะครับ ชัดเลย นี่แรงไม่ได้ไป ถี่เกินห้ามกดรัวนะ ห้ามกดรัวเอาไป เอาไป เอาไปเอาไป เอาไป ไป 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 ไปอ่ะเฮียอะไรบักไปเลย ถี่เกินไป เกมมันห้ามเราเติมรัวๆนะมันบอก นะครับค่อยๆใจเย็นๆนะ เงินมันมีค่านะต้องใจเย็นๆนะครับอย่ารีบenjoy ความสุขในการสุ่มนะไม่ใช่กดไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ถูกต้องเกมบอกนี้ เนี่ยอีก2ตัวไป2ตัวไป1ตัวไป ตัวนี้ ไป เนี่ยแม่งบั๊กเห็นปะ แม่งออกมาแล้วเนี่ย ซามูไรอีกแล้วครับ ซามูไรอีกแล้ว เลื่อนขั้นไป มา ซามูไรรัวๆซามูไรรัวๆไปต่อเนื่อง ซามูไรรัวๆเลยว่ะมันออกขวาเยอะกว่าจริงๆด้วยนะเนี่ย เมื่อกี้ออกขวา3แล้วใช่ป่ะ <coughs> ใช้สูตรของสตรีมเมอร์บางคนนะเขาบอกต้องสลับบ้าง ต่อไปจะออกซ้ายนะ ต้องคิดอย่างนี้นะครับไอ้เหี้ยพวกนี้เราได้ยังวะ มีแล้วนี่มีแล้วก็เปลี่ยนบ้างเอาตัวที่ยังไม่มีบ้างนี่กับนี่ เอาไป ไปต่อครับ ไป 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 คือไม่คาดหวังเลยอะว่าแม่งจะออกโดยไม่การันตีอะเข้าใจปะแม่งออกแบบการันตีทุกรอบ ไป ไป แม่งเอ้ย ไปดิ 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 อะไรเนี่ย อ่ะ ไป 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 ออกบ้างยังวะเนี่ย ไป โอ้โห ไม่ออกให้กูเลยอ่ะรอบนี้ออกแล้วเนี่ย ชัวร์ๆครับซามูไรเนี่ย <coughs> มึงบักปะเนี่ย ได้อีกปะเนี่ย ได้อีกแล้วว่ะซามูไรว่ะได้อีกแล้วว่ะ โอเค ซามูไรมา เอาซามูไรสักขั้น3พอ คิดก่อน มันอาจจะต้องกลับไปจุดเดิมนี่จุดเดิมจุดเดิมซามูไรซามูไร อันนี้ได้บ้างยังได้มาหมดแล้วเอาออกเอาออกเอาตัวยังไม่มีบ้าง ไป ไป ไม่ให้กดอีกเจ๋งจริง เฮ้ยอันนี้ไม่เอาไอ้นี่ไป ไป ออกก่อนการันตีบ้างก็ได้นะเพื่อนนะ ไม่ต้องรอให้ถึงการันตีก็ได้นะเพื่อนนะ โอ้ เพื่อนใจดีจริงเว้ย กดมาไม่มีออกเลยเว้ย เมื่อกี้ได้ป่าวะ มันดูบัก มันบักจริงไอ้เหี้ยแม่งแบบกดมานี่คือไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้เลย ไป แต้มขึ้นแต่ไม่ให้ทั้งนั้นไป ไป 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 รีบกดนะแม่งเปลืองไฟนะครับการกดสุ่มก็ถือว่าเป็น ให้เร็วก็ถือเป็นการประหยัดไฟเหมือนกันนี่มาละได้ตัวไหนไม่รู้กูต้องมาดูเองอีกลำบากชีวิตเอ้ยได้อีกแล้ววะ ทำไมมันได้ง่ายไงซามูไรออกหมดเลยวอลคารี่ไม่มาเลย ว่ะ ซามูไรล้วนๆรัวๆล้วนๆ ไป ไป บ้าอีกแล้วไป ไป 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 บากอีก บากเข้าไป ไปประหยัดไฟหน่อยเว้ย เอารั้วเอารั้วเอารั้ว ประหยัดไฟประหยัดไฟชิ้นส่วนมาอย่างเดียวอย่างอื่นไม่มา ดูดิ ได้เพิ่มปะ ไม่ได้เพิ่มหรอ เดี๋ยว ไปต่อ ตัวหนึ่งพอแล้วเนี่ย ได้บ้างอย่าง เวลาได้มันจะไม่ขึ้นนะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะลองเอาแอนิเมชันนี้ อันเนี้ยขึ้นลองดู ดูดิ ทีอย่างเงี้ยจะขึ้นต้องเอาแอนิเมชันออกไม่งั้นบั๊ก ซามูไร yes sir ซามูไรรัวๆ โอ้โห เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย บั๊กปะเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ยทำไมซามูไรมันได้รัวๆอย่างเงี้ยเลยอะ บั๊กปะเนี่ยกี่ตัวแล้วเนี่ย ได้วอลคารี่โอ้โหได้วอลคารี่อ๋อมันย้อนเวลา ที่เมื่อกี้บั๊กทั้งหมดอะแม่งย้อนเวลากลับมาเว้ย แม่งย้อนเวลาแบบเหมือนย้อนเวลาที่เคยเปิดผ่านมาทั้งหมด ตัวล่าสุดได้วอลคารี่นะโหยัดโด กูเพลียเลย กูขอซามูไรอีกตัวเดียวมึงให้กูไม่ได้ โอ้โหเฮียเออ เพลียเลยนะขั้นนี้ปลดมันจะได้ AP Attack Speed เพิ่ม โอ้โห กูเพลียเลยเฮีย เพลียเลยครับหมดแรงเลย ไข้ขึ้นเลย วันนี้มีหมดแล้วบอก เอาที่ยังไม่มีบ้าง โอเคไปต่อทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ยลืมเอาแอนิเมชันออก เสียเวลาเปลืองไฟเว้ย เปลืองไฟเปลืองไฟ มารีบมารีบไปไปไป ไปเปลืองไฟกูนะ เปลืองไฟนะประหยัดไฟนะรีบกดรีบกดประหยัดไฟ ไม่ให้กดอีกบอกถี่เกิน ไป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  ไป เอ้า อะไรเนี่ย ไป ไปซามูไรมา ซามูไรมา ซามูไร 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 เท่าไหร่ละ90ซามูไรซามูไร ซามูไรซามูไรซามูไร มาอันสุดท้าย เดี๋ยวมันจะบั๊กต้องเอานี้ออกก่อนโอเค ละ ใช้วิธีนี้ ข้ามแอนิเมชัน ข้ามไปก่อน1 2อันนี้เอาไป มา เร็ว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  ซามูไร ซามูไรมาว่ะ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ซามูไรผม มาแล้วว่ะ อันนี้ damage ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นฮะ อันนี้อะไรโอ้โห physical damage เพิ่ม base เปอร์เซ็นต์สัตว์เลี้ยงเพิ่ม เท่ากับ 50% กดต่อให้หมดไปเลยแล้วกันนี้หมดก็เติมใหม่แค่นั้นเองคิดเยอะฮะ เหลือแค่นี้ หมดก็เติมใหม่แค่นั้นแหละอย่าไปคิดให้มันปวดหัว อยากลองดูว่ามันจะได้แบบ ก่อนการันตีบ้างไหมไงเข้าใจป่ะ ก่อนการันตีจะให้กูได้บ้างไหม ได้แต่เศษชิ้นส่วนเนี่ย ดวงดีเหลือเกินคนอื่นเขายังได้กันนะทำไมเราไม่มีก่อนการันตีเลยอะ อะไรนี่ ต่อไป ไป <coughs> ซามูไร <coughs> เชื่อมั่นในฝั่งขวาครับ ซามูไร ซามูไร มูไร ซามูไรมาอีกแล้วโอ้โห ฝั่งขวานี่แม่งของจริงจริงๆว่ะ ลืมเปลี่ยนนะเฮียประหยัดไฟเกินไปนะลืม เอ๊ะตัวอะไรเนี่ย นี่ดูดีนะ ใช้ได้ใช้ได้อ่ะมา ซามูไรต่อเอายืนขวาไว้เนี่ยแหละยืนขวาไว้เนี่ยแหละเอาชัวร์นะ ยืนขวาไว้เนี่ยแหละเอาชัวร์เอาชัวร์ เดี๋ยวดิเดี๋ยวคลิปแม่งเกิน15 นาทีนะ เราเครียดตัดด้วยนะเราก็กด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 แม่งอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องตัดคนดูจะได้ไม่ต้องรอด้วย นะเราก็กดไปเรื่อยกดไปเรื่อยกดไปเรื่อย นะเดี๋ยวเกิน15 นาทีนะเขาบอกคลิปยาวคนไม่ชอบดูนะ คนชอบดูสั้นๆได้ใจความ กดไปกดไป เท่าไหร่แล้วเนี่ย75โอ้โหไกลเลย ไปไป กดจนหมดอ่ะกดจนหมดอ่ะกดจนหมดอ่ะ มันไม่ให้กดบอกเร็วเกิน1 2 3ต่อไปมาแน่ ถี่เกินอีกไม่ให้กูอีก ไป ซามูไรมา ซามูไรมา ซามูไร ซามูไร ไอ้เหี้ยมาดิมาดิมูลีโอ้โหวอลคอรี่เย็ดแม่ จบเลยเหี้ยจบแล้วกู วอลคอรี่ได้ขั้นหนึ่ง ขนาดเล็ก ซามูไรขายนิดเดียวเองวะ มันแลกอันนี้ได้ปะ เท่าไหร่วะ มันแลกเฉดชิ้นส่วนได้นี่ขาดอีกเท่าไหร่32ฮะ32มันแลกอย่างนี้ได้ปะ เนี่ย32เนี่ย แล้วไงอ่ะ ใช้ไงอ่ะ ไม่ได้ใช้อย่างนี้เหรอวะ ให้สำหรับเลื่อนขั้นอ่ะ <coughs> ก็มีแล้วนี่ไม่เห็นได้เลย นี่ไงได้ว่ะใช้ไปเลยจบ ไปง่าย จบไป โอเค แรงขึ้นเยอะไหม ลองตีดิ ฟันดิลูกมัวแต่เก๊กอยู่นั่นไหนเฮีย ฟันดิ 5,000 กว่าก็แรงขึ้นมาอยู่นะ ตอนแรกตีประมาณ 2-3 พัน ตอนนี้ก็เบสประมาณ 5,000 4,000 ใช้ได้โอเคใช้ได้อยู่ ปาดทีเท่าไหร่วะ เป็นมึงปาดเลยปาดดิ ปาดดิ อะไรเนี่ย ปาดดิ ปาดดิ 70,000 กว่า 100,000 ก็ damage แต่ละรอบไม่เท่ากันด้วย เหวี่ยงพอสมควรนะ เล่นช้าเขาหลายวันนะเราก็เลยต้อง เติมเข้าไปหน่อย อันดับ21แล้วเว้ย เวล60เว้ยแต่อันดับ21เฮ้ยบอยนะจ๊ะ ชื่อคุณนะเนี่ยคนนี้ เติมแต่จะเติมไม่เยอะนะ ไม่เท่าสมัย ROX นะ แล้วมีบุ๊กนะครับไหมเนี่ย บุ๊กนะครับเนี่ย ผมก็เพิ่งมาเล่นนะเล่นได้ 3-4 วัน โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะหวังว่าจะไม่เปลืองไฟนะครับในการรับชมนะเวลาสั้นๆ15 นาที นะครับก็ตัวละครตอนนี้ยังอ่อนๆอยู่เลยนะ บวก12ทั้งตัว แต่ว่าก็ยังอ่อนๆอยู่อะเพราะเวลมันไม่ทันคนอื่นเขา 65กันแล้วผม61เองนะครับเล่นช้าก็หลายวันอยู่ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ